สวัสดีครับ พบกับรายการนะฮะ Toy Zone ในช่อง T-Zone นะครับผมวันนี้นะฮะก็เห็นเจ้าตัวนี้นะครับ เราได้รีวิวกันไปแล้วนะฮะสำหรับใครที่อยากดูคลิปนี้นะครับ เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนฟอร์มง่ายไปไหมก็คลิกเข้าไปเลยนะครับผมตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองดูคลิปตัวเก่าก่อนนะฮะเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนฟอร์มง่ายไปไหมนั่นก็คือโอ้โหแม่งอย่างงานวัดเลย <laughs> นี่ครับเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนฟอร์มนะฮะ อันนี้คืออ่าคาเมนไรเดอร์อิกซะนะครับผมซึ่งเป็นพระรองในไอเนี่ยนะ โอ้โอ้พระรองใน อันนี้เป็น candy toy นะฮะ เป็นพระรองในอะไรนะ เรื่องมาสไรเดอร์คิบะนะครับ เป็นอิกซะนะฮะเปลี่ยนหน้าเป็นฟอร์ม วันนี้เราจะมาดูนี่ครับ รุ่นพี่นะนี่ครับรุ่นพี่ของเขานะ กล่องไม่มีนะครับ รุ่นพี่ของเขานะก็คือพระรองในมาสไรเดอร์เดนโอนั่นก็คือ Zeronos นั่นเองนะครับอ่าของเล่นนี้ได้จากงานอ่านี่ครับเก้าสิบบาทนะฮะบิ๊กวันอะไรนะ อะไรวะ Big One Toy Sale หรืออะไรสักอย่างนึงอะที่มันจัดนะฮะขึ้นนะฮะที่แบบว่า wholesale นะครับ มันลดนะฮะลดแบบ ลดหัวภาพนะฮะก็แกะเลยนะครับ รีวิวกรรไกรใหม่นะครับผม ตัดอันนี้ก็ตัดแบบตัดไปเลยนะฮะเพราะว่าพลาสติกไทยนะ ตัดชับไปเลยนะครับ แกะมาดูนะฮะกล่องไม่มีครับ ก็คือตามดีตามเกิดนะฮะ อ่าเป็นมาแล้วนะครับผม ไอ้นี่ผมจะบอกด้วยนี่ฮะข้างหน้านี่มีเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนฟอร์มเหมือนกันครับนี่ครับ <laughs> หน้าฟอร์มนะฮะ อ่าหน้าฟอร์มเขานะครับผม อันนี้ก็มีมือมีอะไรนะ อืมอืมอืมมีดาบมี เอ่อคันธนูนะฮะ นี่เป็นพระเอกครับนี่ นะอันนี้เป็นลูกเล่นที่แบบว่าเปลี่ยนอ่าเปลี่ยน ฟอร์มได้นะฮะเป็น อ่า อะไรอะ มีฟอร์มอ่า อะไรวะ เวเวก้าฟอร์มนะฮะ แล้วมีฟอร์มอะไรวะ Zeronos ฟอร์มนู่นนี่นั่นนะฮะคือคือเยอะ มันมีสองฟอร์มนะฮะ ก็คือ เอ่อ Zeronos ที่แบบเป็นธรรมดานะก็จะเป็น กรรไกรใหม่ใช้ไม่ได้เรื่องเลยนะฮะ ขาดแบบติ๊กตักปึ๊กตักนะฮะไม่ได้เรื่องก็แกะเลยนะครับ อ่า นี่ <laughs> ขาหลุด <laughs> ขาหลุดมาเลยนะครับผมอืม อ่าอันนี้เป็นผ้ามาเลยครับ นี่เป็นผ้ามาเลยนะฮะเนี่ยต้องเกรงจงเกรงใจนะมาเป็นผ้าเลย ขา <laughs> ประกอบขากันนะฮะ ขานะครับ ก็แยกๆกระเด็นกระเด็นกระดอนกันมาให้นะ ประกอบขาก็ง่ายๆเลยครับนี่ครับ เออใส่เข้าไปครับอืมได้แล้ว อีกข้างหนึ่งนะเท้าอีกข้างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นส่วนตัวเนาะอันนี้เป็นแขนเป็นเกาะแขนเป็นอาวุธนี่เท้านะ ใส่จุบเข้าไปจุบ จุบอันนี้เป็นของไม่ใช่มือสองนะฮะแต่เป็นแบบว่าเป็นล็อตของเขานะฮะ อืม จะบอกนะว่า สติกเกอร์ไม่มี <laughs> เหี้ย นี่ครับต้องทำใจนะราคาเก้าสิบบาทสติกเกอร์ไม่มีนะครับ เป็นตัวล้นๆไปนะ น่าเกลียดมากนะครับผมเร็ว โอ้ผ้าหลุดอีก อืม เอามา อ่า นะฮะ นี่แกะกันอันนี้เป็นส่วนหน้ากากนะฮะ อาวุธได้มาหนึ่งอันอ่าฮะ เดี๋ยวไม่เป็นไรผมไปลงสีเอานี่ครับเกาะแขนนะฮะ อ่า ไอ้ ดาบนะครับ อาวุธเขาก็สามารถเปลี่ยนได้นี่เกาะแขนสองข้างนะครับเรามารีวิวกันเลยนะครับเปลี่ยนหน้าเป็นฟอร์มนะครับผม อืม นี่ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้เนาะ ก็ให้หน้ากากมาให้นะฮะก็เป็นฟอร์มพื้นฐานนะครับ ที่แปลงร่างมาแล้วจะเป็นอันนี้เลยนะครับนี่ ที่เรานอนตัวนี้จำได้ไหมจำกันได้หรือเปล่านะฮะ นี่นะครับ แต่ตัวนี้โลโลอะไรนะโล้นไปนั่นเนี่ย เข่านี่สูงสูงนะ <laughs> จื้อรางก็ <laughs> สูงสูงนะไม่มีสติกเกอร์ให้นะครับมาแค่นี้นะฮะเก้าสิบบาทนะครับเออถือว่าเกือบเกือบคุ้มนะฮะ ก็มีอาวุธให้เนี่ยนี่นี่นะ เดอาวุธเดอันนี้ก็เป็น Candy Toy รุ่นรุ่นตั้งแต่เดนโอนะฮะ เดนโอกันเลยทีเดียว ที่มาแบบรุ่นแบบโฮ้ยเดนโอเลยอะ ให้นานนมอะเนี่ย ก็ใส่นี้ได้นะครับ ให้ดูกันนะ อ่าแล้ววิธีเล่นก็คือโอ้เทียบจากขนาดไซส์ดู อะ <laughs> อันนี้รุ่นน้องนะนี่รุ่นพี่รู้สึกรุ่นน้องจะได้รับการพัฒนานะอันนี้ก็เป็นอีกฟอร์มหนึ่งนะฮะของเดเนฟนะฮะ เมื่อเดเนฟก็คือเป็น Imagine ของ เจ้าซากุระอิยูโตะนะฮะ เออน่าจะถูกแหละนะ ก็เปลี่ยนฟอร์มได้ครับนี่อ่าเจ๋งอ่ะ อืม นี่เดเนฟมาใส่เนี่ยเอาแขนมา เฮ้ยแขนใส่ด้านไหนอ่ะ แขนใส่ด้านไหนครับ ตอบ อืมเนี่ยเดเนฟก็จะเอามือนะฮะสอดเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นี่ อ่าฮะนี่ เท่ไปเลยนะฮะเท่อะเท่ผมบอกเลย อ่าแล้วก็มีผ้าคลุมมาให้นะฮะ แล้วก็เกาะข้างหลังนะฮะ แล้วก็นี่ครับ หน้าตานะฮะ นี่ อืมเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนฟอร์ม นี่มันมาจากตัวนี้นี่เองนะครับ อ่ะนี่มีผ้าคลุมอันนี้เป็นผ้าจริงๆนะฮะแต่ว่า รู้สึกมันแบบ มันก็คือผ้าแหละแต่ว่า โอเคโอเคเล่นได้นะฮะ อ่ะใส่ผ้านะครับก็มีรูมาให้เนาะ มองเห็นกันหรือเปล่าสีดำหมดเลยสติ๊กกงสติ๊กเกอร์ก็ไม่ให้มา แต่เราจะเอาไงได้ครับก็มัน ของแบบเนาะ นี่ปิดข้างหลังนะฮะไฟไม่มี ของมันแบบโอ้โอ้มือหักแล้วโอ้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  นี่ครับมือก็สามารถหมุนได้แบบน่ากลัวเลยนะโอ้หักแล้วนะ นี่ครับ ตอนนี้ก็มารีวิวนะฮะ Zeronos ของผมนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะฮะ เป็น episode เสริมนะฮะเปรียบเทียบนะฮะระหว่างรุ่นพี่กับรุ่นน้องนะฮะ โอเคครับวันนี้ก็มีเท่านี้นะฮะ มาแบบฉับไวนะรวดเร็วนะฮะ เทียบกันอีกสักนิดนะแถม อืม แถมนะแถม อ่ะอาวุธนี่ของ Candy Toy นะกล่องก็ไม่มีนี่ นะฮะ ทำไมต้องเหน่อด้วยวะอันนี้นะเป็น S S H หรือ S H Figure นะฮะครับผมนี่ เรามาเทียบกันดูเลยนะ อืม อืมตัวนี้ใหญ่สุดนะแพงสุดนะ ตัวใหม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจ้ะ นี่ ไม่ยืนไม่ได้ ยืนสิ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนล้มแล้วนะ เออนะฮะ โอเคครับนี่นะฮะก็ต้อง ลาไปก่อนนะครับผมไปแล้วฮะ สวัสดีครับ Yeah.